สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการสานสัมพันธ์สำนักงานปปชประจำจังหวัดพิษณุโลกนะคะพบกันเป็นประจำค่ะในวันศุกร์ทุกสิ้นเดือนของทุกเดือนนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันสินีนาธนชัยรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะและในวันนี้ในรายการก็เช่นเคยนะคะมีความมากมายหลากหลายทางด้านเนื้อหาสาระของสำนักงานปปชประจำจังหวัดพิษณุโลกมาเสิร์ฟตรงให้คุณผู้ชมได้รับทราบรับชมถึงบ้านเช่นเคยนะคะวันนี้ค่ะครบทั้งสามเรื่องเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นภารกิจทางด้านการป้องกันปราบปรามและการตรวจสอบและผู้ที่จะมาพูดคุยกับเราในรายการวันนี้ไม่ใช่ใครเลยค่ะแขกรับเชิญเจ้าประจำของเราค่ะคุณพิเศษนาคพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานปปชประจำจังหวัดพิษณุโลกอยู่กับเราในรายการแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่าน
ครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะเรามาเริ่มต้นกันที่ส่วนกลางกันก่อนเลยเกี่ยวกับการดำเนินงานของปปชในส่วนกลางนะคะตรงจุดนี้เห็นทราบว่ามีการแถลงผลงานของปปชในรอบสามเดือนด้วยนะคะตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตรงจุดนี้ต้องให้ท่านเล่าให้คุณผู้ชมฟังแล้วล่ะค่ะ
ครับขอบพระคุณนะครับก็คงขอถือโอกาสนี้นะครับได้ประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานของ คณะกรรมการปปช แล้วก็ในส่วนของ สำนักงานปปชประจำจังหวัดพิษณุโลกด้วยนะครับในส่วนของคณะกรรมการปปชเนี่ยใน ช่วงปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับผลงานทางด้านการปราบปรามเนี่ยตอนนี้เราก็มีคดีอยู่ในความรับผิดชอบทั้งสิ้นเนี่ย เก้าพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คดีนะครับในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาก็ดำเนินการไปเสร็จสิ้นห้าร้อยเจ็ดสิบคดีห้าร้อยเจ็ดสิบคดีนะครับคดีที่เหลืออยู่ก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการอยู่ในระหว่างการดำเนินการอาจจะอยู่ในลักษณะของการแสวงหาข้อเท็จจริงนะครับเบื้องต้นหรือว่าอยู่ในขั้นการไต่สวนข้อเท็จจริง
ค่ะ
ในรูปของคณะกรรมการปปชไต่สวนเองหรือว่า พนักงานไต่สวนหรือว่าคณะอนุกรรมการตลอดจนส่งไปให้พนักงานสอบสวนนะฮะหรือทางตำรวจตลอดจนผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดเนี่ยได้ดำเนินการด้วยนะครับ ก็มีความคืบหน้าอย่างไรก็จะได้มารายงานกันต่อไปนะครับ ส่วนคดีที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการเมืองนะครับก็จะมีคดีที่เกี่ยวข้องกับทางท่านนายกรัฐมนตรี คือคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้วก็คณะรัฐมนตรี ก็มีเรื่องเข้ามาทั้งสิ้นเนี่ยสี่สิบห้าเรื่องนะครับ ซึ่งคณะกรรมการปปชท่านก็ได้พิจารณามีมติไม่รับพิจารณาให้ตกไป สิบสาม เรื่องนะครับแล้วก็รับไว้ดำเนินการไต่สวนเนี่ยสิบสี่ เรื่องแล้วก็คำว่าไต่สวนข้อเท็จจริงนี่ก็หมายความว่าอยู่ในรูปที่ว่าคณะกรรมการปปชไต่สวนเองบ้างหรือว่าตั้งคณะอนุกรรมการนะครับ แล้วก็ที่เหลืออีกสิบแปดเรื่องก็อยู่ในขั้นตอนของการแสวงหาข้อเท็จจริงก็คือลักษณะที่เรียกว่าเป็นการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับ คดีต่อไปนะฮะอันนี้ก็จะเป็นคดีเมื่อประมาณสามปีที่แล้วนะฮะก็คือกรณีกล่าวหาคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ครั้งที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วก็คุณสุเทพเทือกสุบรรณ เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับกรณีการสลายการชุมนุมเมื่อเหตุการณ์เมื่อเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับซึ่งคดีดังกล่าวเนี่ยก็ได้มีการไต่สวนรวบรวมพยานหลักฐานมาโดยตลอดนะครับทั้งสอบพยานบุคคล น่าจะเป็นร้อยปากแล้วก็พยานเอกสารที่เกี่ยวข้อง จากหน่วยงานต่างๆมากมายแล้วก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการที่จะต้อง รวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมจากผลการไต่สวนชันสูตรพลิกศพของศาลที่ชี้ว่ามีความ มีการเสียชีวิตเกิดขึ้นจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับซึ่งก็จะต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมให้ชัดเจนว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนั้น จะเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือไม่อย่างไรต่อไปนะครับ คดีต่อไปก็คือคดี การก่อสร้างโรงพักสามร้อยเก้าสิบหกแห่งนะครับซึ่ง ก็เกี่ยวข้องกับรัฐบาลสมัยของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแล้วก็คุณสุเทพเทือกสุบรรณก็อยู่ในระหว่างการไต่สวนรวบรวมพยานหลักฐานเช่นกันนะครับ นอกจากนี้แล้วก็มีคดีคดีที่ได้ดำเนินการมาอาจจะก็หลายปีนะครับแต่ว่าก็มีความคืบหน้าแล้วเสร็จออกมานะครับก็คือกรณีการ
ค่ะ
ทุจริตในการแปรรูปลำไยอบแห้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีการกล่าวหาคุณสมศักดิ์เทพสุทิน เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กับพวก สามสิบสี่ คนนะครับ คดีนี้ก็ได้มีการไต่สวนโดยคณะอนุกรรมการแล้วก็มีผลคดีแล้วเสร็จโดยคณะกรรมการปปชก็วินิจฉัยชี้มูลความผิด กับบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือข้าราชการกระทรวงเกษตรเนี่ยเจ็ดราย พนักงานอตกและก็ธกสซึ่งเกี่ยวข้องกับโครงการนี้สี่ราย
ค่ะ
แล้วก็เอกชนที่ร่วมในการเสนอราคาสิบเอ็ดราย นะครับส่วนตัวคุณสมศักดิ์เทพสุทินนั้นคณะกรรมการปปชพิจารณาเห็นว่าไม่ปรากฏพยานหลักฐานเพียงพอก็ให้ข้อกล่าวหาตกไปนะครับส่วนคุณบรรพตหงทองเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงเกษตรก็ผิดวินัยไม่ร้ายแรงนะครับ คดีต่อไปก็จะเป็นคดีเกี่ยวกับกรณีกล่าวหาการตรวจรับเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อการพัฒนาประเทศนะครับหรือที่เรียกชื่อภาษาอังกฤษว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของกรม อุตุนิยมวิทยานะครับซึ่งมีการตั้งเรื่องกล่าวหาขึ้นมาโดยคุณอลงกรณ์พลบุตรสสเพชรบุรีพรรคประชาธิปัตย์ในขณะนั้นนะครับ ผลการไต่สวนนี่ก็ปรากฏว่า ก็พบการกระทำความผิดในสามประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจรับ
ค่ะ
ระบบคมนาคมในการรับส่งตรวจข้อมูล ดี ที เอส ตามสัญญานะฮะซึ่งให้ใช้ระบบ เอส เอส พี เอส ซี พี ซี นะฮะก็มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงไปใช้ระบบ
ค่ะ
ที ดี เอ็ม เอ ซึ่งมันมีประสิทธิภาพที่ด้อยกว่าถือว่าเป็นการแก้ไขในสาระสำคัญโดยไม่ชอบด้วยระเบียบพัสดุนะครับ ประเด็นที่สองก็คือมีการนำข้อมูลเชื่อมโยงของกรมอุตุนิยมวิทยาของประเทศอังกฤษมาใช้ในการประมวลผลนะครับโดยไม่มีการแก้ไขสัญญาเป็นการกระทำที่ผิดเงื่อนไขในข้อ ข้อตกลงในสัญญานะครับก็ มีมูลความผิดในประเด็นนี้นะครับ ประเด็นสุดท้ายก็คือกรณีของเรือโทวิทย์วรคุปต์อดีตอธิบดีกรมอุตุในขณะนั้นนะครับทราบผลการตรวจรับที่ไม่ถูกต้องดังกล่าวแล้วก็ได้อนุมัติเบิกจ่ายเงินประจำงวดไปนะครับก็ทำให้เกิดความเสียหายกับทางราชการก็มีการชี้มูลความผิดในทางวินัยอย่างร้ายแรงแล้วก็ดำเนินคดีอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดด้วยนะครับผม คดีต่อไปก็จะเป็นคดีกล่าวหาคุณชวนพิษฉายเหมือนวงนะฮะ อดีตท่านผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้าง นะฮะโครงการบ้านเอื้ออาทรระยะที่สี่เมืองใหม่บางพลีแล้วก็ร่มเกล้าสอง คดีนี้ก็เป็นอันว่าได้รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็เห็นว่าไม่เพียงพอที่จะพิสูจน์ความผิดตามข้อกล่าวหาได้ก็เป็นอันตกไป นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า ในการทำงานของคณะกรรมการปปชเนี่ยอันนี้เราจะไม่เกี่ยวกับการเมืองถึงแม้ว่าผู้ถูกกล่าวหาจะเป็นบุคคลระดับสูงนะฮะเป็นฝ่ายการเมืองหรือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐระดับสูงเนี่ยแต่ทุกอย่างก็จะว่ากันตามพยานหลักฐานผิดก็ว่าไปตามผิดถ้าไม่ผิดก็คือไม่ผิด
ค่ะ ขนาดนั้นค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นผลงานทางด้านการตรวจสอบทรัพย์สินและหนี้สินนะครับซึ่งก็เป็นภารกิจอีกด้านหนึ่งของคณะกรรมการปปช ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งสิ้นสุดไปเมื่อ สามสิบ กันยายน ห้าหกนะครับ
ค่ะ
ก็ดำเนินการไปได้ สี่หมื่นเก้าพัน บัญชีนะครับจะเห็นว่าค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ เยอะเลยค่ะท่าน
ซึ่งก็เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ
อัน้นี้ก็ขึ้นกับกระบวนการในการทำการตรวจสอบนะฮะซึ่งเราจะมีขั้นตอนตรวจสอบเบื้องต้นนะฮะตามเอกสารที่ยื่นมาตรวจสอบยืนยันนะฮะกรณีมีข้อสงสัยแล้วก็ตรวจสอบเชิงลึกซึ่งหมายความว่ามีประเด็นที่อาจจะต้องถูกดำเนินคดี
ค่ะ ค่ะ อ
นะครับเช่นมีการปกปิดทรัพย์สินมีการอา
ืม
อาจจะมีลักษณะของการที่เรียกว่า ทรัพย์สินจะเพิ่มขึ้นผิดปกติหรือเปล่านะฮะไอ้ตรงนี้ก็อาจจะต้อง
ค่ะ
มีการตรวจสอบเชิงลึกนะครับก็ทำไปได้เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจากผลการตรวจสอบทรัพย์สินนะครับบัญชีทรัพย์สินหนี้สินก็มีการส่งดำเนินคดี
ค่ะ
ไปยังศาลฎีกาแผนกคดีอาญา เก้า รายนะครับมีทั้งกรณีจงใจไม่ยื่นบัญชีนะครับหรือว่า ในลักษณะที่ว่ายื่นบัญชีโดยการแสดงข้อมูลอันเป็นเท็จหรือปกปิดอันนี้ผลทางกฎหมายก็คือถ้าศาลท่านวินิจฉัยตามที่ปปชยื่นคำร้องนะครับว่ามีความผิดจริงก็ต้องพ้นจากตำแหน่ง นะครับแล้วก็ตัดสิทธิ์ห้าปีนะครับแล้วก็ตัดสิทธิ์ในการดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือการเป็นเจ้าหน้าที่ในพรรคการเมืองถ้าเป็นข้าราชการก็ต้อง
อืม ค่ะ
ถูกตัดสิทธิ์ในการที่จะมารับราชการเป็นเวลาถึงห้าปี
ค่ะ
แล้วก็มีโทษทางอาญาด้วยโทษจำคุกแล้วก็โทษปรับด้วยนะครับ
ค่ะ
ในช่วงสามเดือนนะฮะของปีงบประมาณห้าเจ็ดตุลาถึงธันวาเนี่ย คณะกรรมการปปชก็ได้ส่งศาลฎีกาแผนกคดีอาญาไปสี่รายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่างานทางด้านการตรวจสอบทรัพย์สินเราก็จะมีความคืบหน้ามีผลงานออกมานะครับโดยตลอดในกรณีที่ว่าจงใจไม่ยื่นหรือว่ายื่นโดยใช้ข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิด
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วก็มีกรณีที่เรียกว่า มีการเขาเรียกว่าตรวจสอบ
ค่ะ
บัญชีเปรียบเทียบเข้ารับตำแหน่งและพ้นจากตำแหน่งของคุณ นน นนทกมล
ค่ะ
นนทโชตินะฮะประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ผลการตรวจสอบเปรียบเทียบบัญชีปรากฏว่าพบว่านะครับมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นผิดปกติเนี่ยหกสิบแปดล้านบาท
อืม
นะครับก็ส่งคำร้องนะฮะไปยัง ศาลฎีกาแผนกคดีอาญานะครับเพื่อที่ส่งไปยังอัยการสูงสุดนะครับเพื่อที่จะยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาให้ยึดทรัพย์เป็นของแผ่นดินต่อไป
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นผลงานทางด้านการตรวจสอบทรัพย์สินและหนี้สินของคณะกรรมการปปชในส่วนกลาง
ค่ะ
ครับผม
ใช่คุณผู้ชมจะได้รับทราบความคืบหน้ากันนั่นเองนะคะสังเกตได้หลายหลายคดีเลยนะคะว่าความคืบหน้านี่ออกมาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่โหสูงเลยทีเดียวค่ะและวันนี้ในรายการนะคะของเราท่านมารายการสดแบบนี้แล้วนะคะก็เลยมีของขวัญติดไม้ติดมือค่ะวันนี้นะคะมีกล่องของขวัญจากสำนักงานปปชประจำจังหวัดพิษณุโลกมอบให้คุณผู้ชมถึงสิบรางวัลนะคะง่ายๆค่ะเพียงคุณผู้ชมโทรศัพท์เข้ามานะคะวันนี้เราไม่มีคำถามแต่เราจะเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมได้มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันนะคะแสดงความคิดเห็นทุกเรื่องราวค่ะตลอดจนข้อสงสัยนะคะเพราะว่าเมื่อสักครู่คุณผู้ชมได้เห็นทางท่านผู้อำนวยการนะคะได้บอกได้รายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบไปว่าแต่ละคดีเนี่ยเป็นยังไงความคืบหน้าเป็นยังไงเราก็คงไม่อยากเป็นหนึ่งในคดีนั้นนะคะอาจจะมีข้อสงสัยว่าตนเองทำแบบนี้มันถูกมันผิดหรือไม่อะไรยังไงโทรศัพท์มาเลยค่ะท่านผู้อำนวยการนะคะยินดีที่จะให้ข้อมูลเหล่านี้กับคุณผู้ชมค่ะสิบรางวัลหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่บนหน้าจอแล้วนะคะศูนย์ ห้า ห้า สาม สอง สอง หก แปด เก้า ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม สอง สิบรางวัลท้ายรายการจะได้ทราบกันค่ะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับของรางวัลนะคะดิฉันไม่รอช้าค่ะเราไปกันที่เรื่องต่อไปกันต่อเลยนะคะเพราะว่าเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันเป็นเกี่ยวกับ ผลงานด้านการสรรหาคณะกรรมการและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัดนะคะเห็นว่ามีการรับสมัครมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนจนถึงวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะท่าน
ครับตอนนี้ความคืบหน้าล่าสุดนะครับก็ ในส่วนของกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัดพิษณุโลกหรือที่เรียกชื่อย่อว่ากรรมการปปจพิษณุโลก
ค่ะ
ก็ได้รายชื่อนะครับทั้งสามท่านแล้วนะครับโดยคณะกรรมการปปชได้พิจารณาแล้วก็มีมติคัดเลือก ไปนะครับเมื่อวันที่ สิบแปด
ค่ะ
นะฮะธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ แล้วก็ได้มี การพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้มีมติ คัดเลือกแล้วก็ออกคำสั่ง นะฮะลงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านเมื่อไม่เมื่อเมื่อวานนะฮะครับผมโดยคำสั่งนี้จะมีผลในวันที่
ไม่กี่วันนะคะ
สาม กุมภาพันธ์คือวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับก็แต่งตั้งให้ท่านยงยศเมฆอรุณดำรงตำแหน่งประธานกรรมการปปช
ค่ะ
ลำดับที่สองคือท่านพลตำรวจตรีธรรมนูญเพชรบุรีกุลดำรงตำแหน่งกรรมการปปช ท่านที่สามก็คือท่านสันติกรุส่วนสมบัติดำรงตำแหน่งกรรมการปปชนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่จะส่งคำสั่งนี้ไปลงราชกิจจานุเบกษาเพื่อให้มีผล
ค่ะ
ตามกฎหมายแล้วก็ทั้งสามท่านนี้ก็จะต้องดำเนินการในส่วนของการที่จะลาออกหรือการที่จะต้องทำให้ตนเองนั้นพ้นจากการดำรงตำแหน่งตามที่กฎหมายได้บัญญัติเอาไว้ว่าห้ามดำรงตำแหน่งอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นที่ปรึกษาเป็นพนักงานเป็น
อืม ค่ะ
ลูกจ้างนะครับหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับภายในสิบห้าวัน นะครับแล้วท่านถึงจะสามารถเริ่มปฏิบัติหน้าที่ได้ครับผม
ค่ะ นะคะก็จะได้ให้คุณผู้ชมนะคะได้ทราบกันว่าสามท่านสำหรับจังหวัดพิษณุโลกที่จะมาทำหน้าที่เนี่ยประกอบไปด้วยใครกันบ้างนะคะเรากลับกันมาอยู่ในส่วนกลางกันต่อนะคะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเนี่ยที่คุณผู้ชมเวลาเปิดทีวีนะคะหรือว่าชมสื่อต่างๆเกี่ยวกับโครงการรับจำนำข้าวตรงจุดนี้ทางสำนักงานปปชเนี่ยก็เข้าไปไปมีส่วนร่วมเหมือนกันเป็นการเกี่ยวกับรายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับการทุจริตโครงการรับจำนำข้าวแล้วก็ระบายข้าวตรงจุดนี้เป็นยังไงบ้างคะท่าน
ครับผมก็คดีดังกล่าวนั้นก็ได้มีการ รายงานความคืบหน้าไปแล้วนะครับเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับโดยท่านอาจารย์วิชามหาคุณ ในฐานะที่ท่านเป็นโฆษกของคณะกรรมการปปชก็ได้แถลงผลคืบหน้าคดีซึ่งคดีดังกล่าวนี้ก็ได้มีการตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาไต่สวน
ค่ะ
กรณีมีการกล่าวหาคุณ <coughs> บุญทรงเต
ค่ะ
ริยาภิรมย์กับพวกนะครับ
อืมค่ะ
เมื่อครั้งที่คุณบุญทรงเนี่ยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เกี่ยวกับการทุจริตโครงการรับจำนำข้าวแล้วก็การระบายข้าวนะครับซึ่งจากการไต่สวนของคณะอนุกรรมการเนี่ยก็ได้มีการพิจารณาพยานหลักฐานแล้วก็รับฟังข้อเท็จจริงได้ในในชั้น ในชั้นนี้นะครับว่าไม่ยังคือการทำสัญญาซื้อขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จี ทู จี หรือที่ government to government เนี่ย
จี ทู จี ค่ะ ค่ะ
ของกับประเทศจีนเนี่ยยังไม่มีข้อเท็จจริงใดๆที่สนับสนุนว่าหน่วยงาน ที่มาทำสัญญากับรัฐบาลไทยเนี่ย ได้มีการ รับมอบหมายจากประเทศจีนมาโดยถูกต้อง และนอกจากนั้นก็ ปรากฏข้อเท็จจริงว่าไม่มีการส่งออกข้าวนะฮะจากประเทศไทยไปขายยังประเทศจีนนะครับก็จึงมีมติว่าให้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์กับพวกแล้วก็คุณภูมิสารผลนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับแล้วก็ผู้ที่ดำเนินการเจรจาในโครงการดังกล่าวนะครับแล้วก็ทั้งสองฝ่าย แล้วก็รวมถึงหน่วยงานของรัฐวิสาหกิจของประเทศจีนที่เข้ามาดำเนินการด้วยรวมทั้งสิ้นสิบห้ารายนะครับแล้วจากการไต่สวนของคณะกรรมการปปชนี่ก็พบ มูลเหตุแห่งการทุจริตเพิ่มเติมอีกนะครับว่า ปรากฏว่าข้าวซึ่งทำการซื้อขายแบบรัฐต่อรัฐเนี่ยปรากฏว่าไม่ได้เอาไปขายออกไปยัง ต่างประเทศนะครับแต่กลับเอามาขายให้กับผู้ประกอบการค้าข้าวภายในประเทศในราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาดนะครับแล้วก็จากเอกสารหลักฐานนี่ก็พบว่าเป็นการทำหลักฐานที่ไม่ถูกต้องนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงบัญชีหรือว่าเรื่องของการเสียภาษีอะไรต่างๆก็มีการสอบพยานที่เกี่ยวข้องประกอบสำนวนเอาไว้แล้วนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยทางคณะกรรมการปปช.ก็เห็นว่าโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยมันเป็นโครงการที่ดำเนินการสืบเนื่องมาตั้งแต่ไม่ใช่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เท่านั้นแต่มีมาก่อนหน้านั้นก็คือตั้งแต่สมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ได้มีการศึกษาวิจัยข้อมูลอะไรต่างๆโดยคณะกรรมการปปช.แล้วก็ได้มีการตั้งข้อสังเกตถึงความไม่เหมาะสมของการที่โครงการนี้มันจะทำให้เกิดความเสียหายกับประเทศกับรัฐกับเกษตรกรอะไรต่างๆได้ในหลายประเด็นนะครับก็ได้มีการแจ้งข้อสังเกตดังกล่าวไปยังรัฐบาลตั้งแต่สมัยคุณอภิสิทธิ์จนกระทั่งถึงสมัยคุณยิ่งลักษณ์ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็ปรากฏว่าไม่มีการดำเนินการใดๆตามข้อสังเกตของคณะกรรมการปปช.แต่กลับปล่อยให้มีการดำเนินโครงการต่อไปนะฮะตามที่รัฐบาลได้แถลงนโยบายและก็ทั้งเกิดความเสียหายขึ้นมาเพราะฉะนั้นในชั้นนี้ของทางคณะกรรมการปปช.ท่านจึงเห็นว่ามีกรณีที่มีเหตุอันควรสงสัย นะฮะที่จะทำการ กล่าวโทษ
ค่ะ
คุณยิ่งลักษณ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีในฐานะที่ดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาตินะครับว่ามีการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบได้นะครับ ก็จะได้ดำเนินการไต่สวนรวบรวมพยานหลักฐานต่อไปนะครับว่าจะมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาได้หรือไม่ต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของ คดีรับจำนำข้าว นอกจากนั้นแล้วนะครับก็มีความคืบหน้าเกี่ยวกับกรณีของคดีที่มีการยื่นคำร้องให้มีการแก้ไข นะครับรัฐธรรมนูญในประเด็นที่มาของสวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็มีการกล่าวหาเนี่ยผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมดเนี่ย สามร้อยแปดสิบกว่าคนนะครับแต่ว่าคณะกรรมการปปช.ก็ เห็นว่า มีมูลความผิดในชั้นนี้เพียงแค่สามร้อยแปดคนนะครับโดยแยกเป็นกลุ่มต่างๆตามที่ได้ปรากฏเป็นข่าวไปแล้วนะครับซึ่งทางสสและสวที่เกี่ยวข้องในการยื่น แก้ไขร่างรัฐธรรมนูญดังกล่าวนี้นะครับก็ได้มารับทราบข้อกล่าวหาไปแล้วนะครับบางส่วนในวันที่สิบห้ามกราคมแล้วก็สิบหกมกราคมส่วนท่านที่ไม่มาก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปอันนี้เป็นความคืบหน้านะฮะซึ่งคดีดังกล่าวนี้ก็คงจะต้องใช้ระยะเวลาอีกสักระยะหนึ่งในการที่จะให้แต่ละท่านเนี่ยได้ชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาแล้วก็อ้างพยานหลักฐานมาแต่ก็จะไม่ได้ให้มันยืดเยื้อยาวนานไปนะครับคณะกรรมการปปชท่านก็จะต้องมีการเร่งรัด
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ภายในเวลาสมควรต่อไปครับผม
ค่ะความคืบหน้าเป็นยังไงก็จะมารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบต่อไปในลำดับต่อไปนะคะอันนี้คือในส่วนภาพรวมของส่วนกลางเกี่ยวกับผลการดำเนินการของสำนักงานปปชในส่วนกลาง
ครับ ครับ
นะคะค่ะเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะเราจะพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่แล้วช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะเราจะมาเจาะลึกนะคะถึงผลการดำเนินการของสำนักงานปปชประจำจังหวัดพิษณุโลกกันนะคะงานทั้งสามด้านป้องกันปราบปรามแล้วก็ตรวจสอบจะมีเรื่องราวสาระอย่างไรบ้างช่วงหน้าแต่ช่วงนี้นะคะพักชมสิ่งที่น่าสนใจและคุณผู้ชมก็อย่าลืมโทรศัพท์มาแสดงความคิดเห็นในรายการด้วยนะคะจะได้ลุ้นรับของรางวัลสิบรางวัลของรายการวันนี้เดี๋ยวพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ
ฝากสมชายด้วยนะครับ จุดเริ่มต้นเล็กๆที่เรียกว่าทุจริต ร่วมกันต่อต้านค่านิยมผิดๆให้ทุจริตหมดไป สำนักงานปปช ฝากสมชายด้วยนะครับ จุดเริ่มต้นเล็กๆที่เรียกว่าทุจริตร่วมกันต่อต้านค่านิยมผิดๆให้ทุจริตหมดไป สำนักงานปปช
กลับมาพบกันต่อนะคะกับรายการสานสัมพันธ์สำนักงานปปชประจำจังหวัดพิษณุโลกช่วงเวลานี้นาทีทองสิบนาทีสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านโทรศัพท์เข้ามาค่ะลุ้นรับของรางวัลเป็นกล่องของขวัญกล่องนี้สิบรางวัลแจกให้คุณผู้ชมนะคะเพียงโทรศัพท์เข้ามาค่ะร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านทางรายการทุกเรื่องราวนะคะหรือไม่จะสอบถามเรื่องราวเกี่ยวกับกฎหมายที่จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมก็ได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ ห้า ห้า สาม สอง สอง หก แปด เก้า ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม สอง ท้ายรายการจะได้ทราบกันค่ะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีสิบท่านได้รับของรางวัลของเราในรายการวันนี้ค่ะค่ะในช่วงนี้นะคะเรามาเจาะลึกผลการดำเนินงานสำหรับสำนักงานปปชประจำจังหวัดพิษณุโลกกันต่อเลยนะคะท่านเรื่องแรกเราไปที่ผลการปฏิบัติงานด้านการป้องกันการทุจริตก่อนเลยค่ะท่านตรงจุดนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ ในส่วนผลการปฏิบัติงานตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนกระทั่งถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คือหมายถึงว่า เกือบจะสิ้นเดือนนี้นะครับได้รวบรวมข้อมูลมาซึ่งเป็นการดำเนินงานโดยเจ้าหน้าที่นะครับของสำนักงานปปชประจำจังหวัดพิษณุโลกไอ้ตรงนี้ต้องเรียนให้ให้ให้
ค่ะ
ให้ทราบว่าเป็นการดำเนินการในส่วนของเจ้าหน้าที่โดยสำนักของสำนักงานเพราะว่าอย่างที่กราบเรียนไปเมื่อสักครู่ว่าเดี๋ยวตั้งแต่วันที่สามนะฮะวันจันทร์เนี่ยก็จะมีกรรมการปปจทั้งสามท่านเนี่ยท่านได้มาปฏิบัติหน้าที่นะครับร่วมกับทางสำนักงานปปชประจำจังหวัดพิษณุโลกเพราะฉะนั้นผลการปฏิบัติงานอะไรต่างๆมันก็จะมีขั้นตอนนะครับในการที่จะต้อง
ค่ะ
ผ่านการพิจารณาของกรรมการปปจด้วยนะครับ ที่ผ่านมานะครับสี่เดือนเนี่ยงานด้านป้องกันเนี่ยเจ้าหน้าที่ของสำนักงานก็ได้ดำเนินการไปทั้งสิ้นเนี่ยแปดสิบห้ากิจกรรมนะฮะแปดสิบห้าครั้งนะครับแยกเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนที่นะฮะร่วมอำเภอเคลื่อนที่จังหวัดเคลื่อนที่หรือว่าหน่วยงานท้องถิ่นอะไรต่างๆเนี่ย หกครั้งนะครับสี่เดือนร่วมสัมมนากับหน่วยงานต่างๆไปประชุมร่วมกับอำเภอร่วมร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมกับจังหวัดนะฮะสิบแปดครั้งหรือกับโรงเรียนสถานศึกษานะครับ แล้วก็เข้าไปปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนนะฮะชั้นประถมชั้นมัธยมอุดมศึกษาเนี่ยสี่สิบหกครั้ง
ค่ะ
ในช่วงสี่เดือนที่ผ่านมา
นี่เป็นบรรยากาศที่ทีมงานทางสำนักงานปปชประจำจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเวลาออกพื้นที่ก็จะบันทึกภาพเหล่านี้มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะเป็นบรรยากาศที่น่ารักมากๆเลยนะคะท่าน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับผมแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์สื่อต่างๆวิทยุโทรทัศน์นะฮะเผยแพร่สิบห้าครั้งรวมทั้งสิ้นแปดสิบห้าครั้งในช่วงสี่เดือนนะครับอันนี้ก็คืองานที่ทางด้านป้องกันเนี่ยได้ ได้ดำเนินการอย่างเข้มข้นแล้วก็ต่อเนื่องโดยเน้นไปที่ทางเด็กเยาวชนในจังหวัดพิษณุโลกเราตามนโยบายของคณะกรรมการปปชนะฮะที่จะปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับต้นกล้าอ่อนของเราให้เป็นคนดีเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันหน้าเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติเราต่อไปนะครับ
ค่ะ อืม
ต่อไปก็จะเป็นผลงานทางด้านการปราบปรามการทุจริตนะครับซึ่งก็ได้กราบเรียนไปแล้วว่าปปชจังหวัดเนี่ยภารกิจเราจะเน้นที่การตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นนะฮะการแสวงหาข้อเท็จจริงเพื่อพิสูจน์ทราบมูลความผิดในเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงสี่เดือนนะครับ เราก็มีคดีเข้ามาทั้งสิ้นเนี่ยรวมสิบเอ็ดคดีนะครับสิบเอ็ดคดีแล้วก็ ดำเนินการไปในระหว่างสี่เดือนนี้แล้วก็เหลือคดีค้างอยู่ในมือเจ้าหน้าที่เนี่ยเจ้าพนักงานด้านปราบปรามเนี่ยฝ่ายปราบเนี่ยสามท่านเนี่ยก็
ค่ะ
สิบสี่เรื่องนะครับก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการทั้งสิ้นนะครับคราวนี้ถ้าจะถามว่าแล้วเรื่องร้องเรียนอะไรต่างๆสิบเอ็ดเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรยังไงเกี่ยวกับอะไรบ้างนะฮะก็พอจะสรุปให้ท่านได้ทราบนะฮะถึง สภาพการของการทุจริตการกล่าวหาร้องเรียนให้ ให้ทราบได้ดังนี้นะครับก็อย่างกรณีกล่าวหาเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยนะครับในจังหวัดพิษณุโลกเราในเกี่ยวกับการก่อสร้างอาคารที่ไม่ถูกต้องตามระเบียบพัสดุ
ค่ะ
นะครับกล่าวหาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ซึ่งเป็นระดับพันตำรวจเอกเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการตรวจความเห็นทางคดีในฐานะที่เป็นผู้ชำนาญการพิเศษในลักษณะที่เป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบทำให้ผู้เสียหายผู้ร้องเนี่ยซึ่งเป็นจำเลยในคดีอาญาเนี่ยต้องถูกศาลพิพากษาให้จำคุกตลอดชีวิต
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นข้อร้องเรียนข้อกล่าวหานะครับไม่ได้หมายความว่าจะผิดตามนั้นเสมอไป
ค่ะ
หรือว่ากรณีที่ผู้บังคับบัญชาของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยซึ่งผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยก็เป็นระดับ พันตำรวจเอกนะครับก็หมายก็สอบวินัยช่วยเหลือกันอย่างเงี้ยนะครับก็อยู่ในอำนาจหน้าที่ของปปชเหมือนกันนะครับหรือกล่าวหาท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการทำสัญญาเช่าร้านสวัสดิการสัญญาเช่ารถยนต์โดยสารโดยไม่ชอบด้วยระเบียบทางด้านพัสดุเหล่านี้เป็นต้น
ค่ะ
นะครับหรือว่ากล่าวหานายกเทศมนตรีเกี่ยวกับการใช้อำนาจหน้าที่โดยทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างในการจัดจ้างเหมากลบขยะโดยไม่ได้มีการฝังกลบจริงนะครับ กล่าวหาเจ้าหน้าที่รัฐวิสาหกิจนะครับซึ่งอยู่ในอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการปปชนะฮะเป็นระดับแปดกล่าวหาว่าใช้อำนาจหน้าที่แสวงหาผลประโยชน์กล่าวหานายกอบตนะครับผู้บริหารท้องถิ่นเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรางระบายน้ำนะครับหรือว่าเกี่ยวกับ
ค่ะ
กล่าวหานายกอบตเกี่ยวกับเรื่องการกลั่นแกล้งนะฮะผู้ใต้บังคับบัญชาไม่ยอมต่อสัญญาจ้างเขาให้โดยไม่ชอบเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องความผิดตามพรบว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ ของหน่วยงานท้องถิ่นหน่วยงานหนึ่งนะครับมีการกีดกันนะครับมีชายฉกรรจ์ไปยืนไม่ยอมให้ผู้เสนอราคาเข้าไปยื่นเหล่านี้ก็เป็นความผิดที่มีการร้องเรียนมาที่ทางปปชเรานะครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องที่ดำเนินการแล้วเสร็จไปนะฮะสี่เรื่องในช่วงสี่เดือนนะครับที่ไม่มีมูลความผิดก็เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะฮะทางศาล ทางศาลก็มีนะครับเจ้าหน้าที่ของศาลก็มีแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยนะฮะอธิการบดีของมหาวิทยาลัยก็มีนะครับหรือทางผู้อำนวยการโรงพยาบาล
ค่ะ อืม
ในอำเภอแห่งหนึ่งหรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับพันตำรวจเอกซึ่งถูกกล่าวหาร้องเรียนตามที่ได้กล่าวมาเมื่อสักครู่
ค่ะ ค่ะ
ทั้งสี่คดีนี้ก็ข้อกล่าวหาไม่มีมูลนะฮะก็เป็นอันตกไปก็เสนอคณะกรรมการปปชวินิจฉัยอีกครั้งหนึ่ง
อืม ค่ะ
แต่ที่คดีมีมูลก็มีอยู่สามเรื่องนะฮะ คือเป็นตัวนายกอบตแห่งหนึ่งเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างซ่อมแซมคลองสูบน้ำนะครับอีกคดีหนึ่งก็ผู้อำนวยการโรงเรียนกับเจ้าหน้าที่การเงินร่วมมือกันทุจริตเบิกเงินของโรงเรียน
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องเรียนฟรีสิบห้าปีแล้วก็เรื่องของเงินค่าอาหารกลางวันเด็กก็เบิกเอามาใช้จ่ายในเรื่องส่วนตัวโดยไม่มีหลักฐานเหล่านี้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นคดีซึ่งเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงอาจเป็นสส เป็นอดีตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของพิษณุโลก
ค่ะ
นะครับซึ่งคดีดังกล่าวก็มีมูลความผิดก็ส่งไปให้ทางปปชส่วนกลางพิจารณา ดำเนินการไต่สวนต่อไปคือทางจังหวัดเนี่ยจะดำเนินการในขั้นตอนเพียงเท่านี้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดแรงกดดันหรือผลกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่ของเราในภารกิจด้านป้องกันด้านตรวจสอบทรัพย์สินซึ่งมันจะต้องมีการประสานงานอะไรกันด้วยนะครับผม
ค่ะ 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 อืมนะคะค่ะในส่วนของงานตรวจสอบทรัพย์สินก็พอมีบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับงานตรวจสอบทรัพย์สินก็มีความคืบหน้ามาโดยตลอดนะครับ
ผลการดำเนินงาน
ในช่วงปีห้าเจ็ดนะฮะ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาก็มีบัญชียื่นเข้ามาทั้งสิ้นสามร้อยเก้าบัญชี
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าน้อยลงมากเมื่อเทียบกับสมัยที่เรามาอยู่ใหม่ๆเมื่อสองปีที่แล้วนะฮะเป็น
อืม ค่ะ
สี่พัน ห้าพัน บัญชี
โอ้เยอะเลย
นะฮะทำกันไม่หวาดไม่ไหวแต่น้องๆทุกคนนะฮะเจ้าพนักงานตรวจสอบทรัพย์สินสี่ท่านนี่ก็ทำกันอย่างเต็มที่ตามเป้าที่ตั้งไว้ตอนนี้เหลือสามร้อยเก้าบัญชีทำไปเสร็จ
ค่ะ
สองร้อยยี่สิบห้าบัญชีในสี่เดือนเหลือค้างอยู่ในมือสามร้อยเก้าสิบสองบัญชีก็จะได้ดำเนินการตรวจสอบไปตามขั้นตอนของกฎหมายก็ไม่ไม่ได้ค้างค้างหรือล่าช้าอะไรครับผม
ค่ะ นะคะแล้วก็มีคุณผู้ชมโทรศัพท์เข้ามาค่ะจากจังหวัดลำพูนเลยนะคะบอกว่าชอบรายการของเรามากเลยนะคะมีเนื้อหาสาระดีมากๆเลยอีกท่านหนึ่งจากจังหวัดนครสวรรค์ได้รับความรู้ดีมากๆเลยจากคุณวิมลและคุณวิโรจน์ขอบพระคุณมากนะคะสองท่านนี้รายการจะจัดส่งของรางวัลไปให้นะคะและสำหรับคุณผู้ชมท่านอื่นที่ดิฉันอ่านชื่อไม่ทันนะคะเดี๋ยวทางทีมงานจะตรวจสอบแล้วก็จัดส่งของรางวัลไปให้คุณผู้ชมนะคะจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปค่ะก่อนจากกันไปขอฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับคุณผู้ชมค่ะ พบเบาะแสการทุจริตของรัฐนะคะสามารถแจ้งสำนักงานปปชประจำจังหวัดพิษณุโลกหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงได้นะคะสายด่วนจากสำนักงานปปชนั่นก็คือหนึ่งสองศูนย์ห้าค่ะและก็ตอนนี้นะคะทางสำนักงานปปชก็ได้จัดประกวดสัญลักษณ์และความขวัญรณรงค์ป้องกันและการทุจริตตามแนวพระพุทธศาสนาค่ะสามารถส่งผลงานเข้าประกวดได้นะคะตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่ ศูนย์ สอง สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ ถึง หนึ่ง ค่ะและก็อีกหนึ่งเรื่องทิ้งท้ายจากสำนักงานปปชประจำจังหวัดพิษณุโลกขอเชิญชวนผู้บริหารท้องถิ่นและรองผู้บริหารท้องถิ่นในจังหวัดพิษณุโลกซึ่งรับตำแหน่งใหม่ปีงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เข้าร่วมการประชุมเผยแพร่ความรู้มาตรา หนึ่งร้อย และมาตรา หนึ่งศูนย์สาม นะคะ ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ณ ห้องประชุม เจ็ดสี่หนึ่ง ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ ห้า ห้า สอง สี่ เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ ถึง สอง นะคะถ้าจดเบอร์โทรศัพท์ไม่ทันรายการของเรายินดีเป็นสื่อกลางให้นะคะ ศูนย์ ห้า ห้า สาม สอง สอง หก แปด เก้า ค่ะและสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะผู้ร่วมรายการของเราท่านผู้อำนวยการมากๆเลยนะคะ
ครับผม ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ที่มาพูดคุยกับรายการของเรามาโดยตลอดเลยและก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชมรายการของเรามาโดยตลอดเช่นกันนะคะสิ้นเดือนในเดือนต่อไปรายการของเราจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกนะคะเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับสำนักงานปปชประจำจังหวัดพิษณุโลกมาเสิร์ฟตรงให้คุณผู้ชมเหมือนเดิมทุกเดือนในวันศุกร์ทุกสิ้นเดือนตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสำหรับวันนี้ดิฉันศินีนาถนชัยพร้อมผู้ร่วมรายการและก็ทีมงานทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ